ครับวันนี้ก็มาตรวจนะครับในเรื่องของการให้บริการของท่าอากาศยานเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าปริมาณผู้โดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย นับว่าเป็นพีคที่สูงที่สุดนะครับของท่าอากาศยานเชียงใหม่ในแต่ละปีนะฮะซึ่งในปีนี้ก็ถือว่ามาตรการในเรื่องของวีซ่าฟรีของรัฐบาลเนี่ยได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งนะครับปริมาณผู้โดยสารเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับผู้โดยสารอินเตอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 37% นะครับซึ่งปริมาณผู้โดยสารอินเตอร์ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็หลักๆเลยก็จะมีผู้โดยสารจีนที่เริ่มกลับเข้ามานะครับแล้วก็มีผู้โดยสารอินเดียที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มี ผู้โดยสารจากเกาหลีใต้และประเทศอื่นๆด้วยนะครับโดยปริมาณผู้โดยสารเฉลี่ยต่อวันนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 34,000 คนต่อวันนะครับใน 34,000 เนี่ยเป็นผู้โดยสารอินเตอร์ประมาณ 11,000 คนนะครับแล้วก็ถ้าเราดูกันเฉพาะช่วงเวลาปีใหม่นี้เลยนะครับปริมาณผู้โดยสารทั้งหมดที่เข้ามาในช่วง 7 วันในช่วงปีใหม่นี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 240,000 คนนะครับโดยคิดเป็นผู้โดยสารอินเตอร์ประมาณ 80,000 คนนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นจำนวนที่ผมคิดว่าทำรายได้ให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ได้อย่างมากนะครับทำให้ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยปีนี้ถือว่าโตกว่าปีที่ผ่านๆมาเป็นอย่างมากนะครับโรงแรมร้านอาหารของที่ระลึกต่างๆเนี่ยเติบโตด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ทท.เองในฐานะที่เรารับหน้าที่ ในส่วนของการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ส่งต่อนักท่องเที่ยวไปยังจังหวัดอื่นๆเนี่ยเรามองว่าการที่นักท่องเที่ยวมาเดินทางกับเราแล้วเกิดความประทับใจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับนอกจากในเรื่องของปริมาณผู้โดยสารนะฮะเรายังดูในเรื่องของการเชื่อมต่อการเดินทางเรามีการจัดนะฮะรถสาธารณะทั้งแท็กซี่ทั้งรถแดงนะครับแล้วก็ Grab นะครับเพื่อให้ผู้โดยสารที่เข้ามาเดินทางกับเราเนี่ยมีทางเลือกในการเดินทางแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เองว่าเขาอยากเดินทางอย่างไรนะฮะตอนนี้มาที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยไม่มีข้อจำกัดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตามรถแอปต่างๆนะครับสามารถใช้ได้หมดครับปัจจุบันนี้เนี่ยแถวตม.ยังคงมีแถวคอยประมาณ 20-30 นาทีซึ่งเราก็ยังมองว่าค่อนข้างนานนะฮะฉะนั้นตอนต่อไปเนี่ยตอนนี้เราได้จัดหาเครื่อง Auto Channel จำนวนประมาณ15 gate สำหรับใช้ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้คนไทยทั้งเข้าและออกไม่ต้องต่อแถวเลยก็คือมีเครื่อง auto นะครับสามารถที่จะ tap ที่เครื่อง auto แล้วตรวจพาสปอร์ตสแกนใบหน้าแล้วผ่านได้เลยนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับในส่วนของผู้โดยสารที่เป็นอินเตอร์ขาออกก็ใช้ได้ด้วยซึ่งตรงนี้จะเพิ่มความรวดเร็วของกระบวนการทั้งขาเข้าและขาออกของประเทศทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะก็พยายามมองในทุกจุดนะครับเพื่อที่จะลดความแออัดแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการครับตอนนี้เนี่ยเราจะมีระบบ4ระบบใหญ่ๆที่เอามาใช้กับท่าอากาศยานนะครับอันแรกก็คือ self check-in self check-in เนี่ยผู้โดยสารสามารถที่จะมาแล้ว ลงเช็คอินด้วยตัวเองได้เลยนะครับก็คือสามารถที่จะเลือกว่าบินมากับสายการบินอะไรนะครับแล้วก็เลือกระบบ self check-in ได้หลังจากที่ self check-in แล้วเสร็จนะครับก็จะลงทะเบียน biometric ก็คือจะมีการสแกนหน้าผู้โดยสารเชียงใหม่เลยนะครับฉะนั้นตอนนี้ในแผนระยะกลางเรากำลังดำเนินการในเรื่องของการขยายท่าอากาศยานก็คือจะมีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศหลังใหม่ซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มขีดความสามารถในเรื่องของการเดินทางของท่าอากาศยานเชียงใหม่จากปัจจุบันนี้ที่เรารองรับอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านคนต่อปีเนี่ยไปเป็น 18 ล้านคนต่อปี เพราะว่าการขยายท่าอากาศยานเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดความแออัดเพิ่มเสน่ห์ของการมาที่เมืองเชียงใหม่นะครับทำให้ทุกคนที่มาจังหวัดเชียงใหม่แล้วเนี่ยมันไม่ได้พบท่าอากาศยานที่มันแออัดฉะนั้นในเรื่องของประชาชนที่ยอมรับเนี่ยค่อนข้างยอมรับในเกณฑ์ที่ดีนอกจากนี้นะครับทุกคนเองก็ยังอยากจะให้ท่าอากาศยานใหม่ตัวอาคารใหม่ที่เราสร้างเนี่ยดำรงถึงอัตลักษณ์ของความเป็นเชียงใหม่นะครับเราก็มีการเอา ขออภัยฮะเรามีการเอา สถาปัตยกรรมนะทั้งในเรื่องของตุงในเรื่องของพื้นเมืองต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามาใช้กับตัวอาคารใหม่เพื่อให้อาคารใหม่ที่เราสร้างเนี่ยยังคงความอัตลักษณ์ความสวยงามของสถาปัตยกรรมเมืองเหนือนะครับทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเขาก็เห็นถึงสถาปัตยกรรมของเราแล้วก็ตกหลุมรักเมืองเชียงใหม่ตั้งแต่มาถึงครับ ครับมาก็ช่วยได้เยอะนะผู้โดยสารก็มีทางเลือกในการเดินทาง
เพราะต้องต่อยาวไหมทีนี้มันอยู่ในพื้นที่ที่เรา